เรากำลังคุยอยู่กับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่คะ เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากให้ทุกท่านได้ตั้งข้อสังเกต เมื่อได้รับสายจากคนแปลกหน้า โดยมีบทสนทนาที่เข้าข่ายในลักษณะดังนี้ แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐ อาทิ ตำรวจ เจ้าหน้าที่ธนาคาร เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ ถามข้อมูลส่วนตัว เช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิต รหัสผ่านเป็นต้น พูดข่มขู่ทำให้เกิดความกลัว ตกใจ โดยสร้างสถานการณ์กล่าวหาว่าท่านเป็นผู้ต้องสงสัย หรือกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆ และขู่ว่าจะดำเนินคดีกับท่าน หรือขอยืมเงินอ้างว่ากำลังเดือดร้อน และพยายามหว่านล้อมให้โอนเงิน โดยอ้างว่าเป็นญาติ เพื่อน หรือคนรู้จัก ย้ำอีกครั้งนะคะ เมื่อรับสายจากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ขอให้ท่านมีสติ และโปรดสังเกตบทสนทนา หากมีการสนทนาที่เข้าข่ายบทสนทนาข้างต้น ให้สันนิษฐานว่าอาจเป็นมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
ผมมีคำแนะนำและสิ่งที่ท่านควรทำเมื่อสงสัยว่าสายที่กำลังคุยอยู่อาจเป็นมิจฉาชีพ คือวางสายทันทีเมื่อสังเกตถึงความผิดปกติจากการสนทนา หากกังวลใจเกี่ยวกับบทสนทนาว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ให้โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างภายหลังจากที่วางสายแล้ว อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอย่าโอนเงินตามที่ถูกร้องขอไม่ดำเนินการเข้าทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์หรือแอปต่างๆทันทีในระหว่างการสนทนาแต่ควรตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ทุกท่านสามารถปกป้องตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอและมีสติไม่หลงเชื่อต่อกลลวงในรูปแบบต่างๆนะครับ เพราะเราห่วงใยและใส่ใจคุณสำนักงานกสทช.